สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า หินที่บอกตัวเองว่าเป็นคนป่านะครับที่ผมพอจะหาได้นะครับ ที่ขายในประเทศไทยของเรานะครับในตลาดประเทศไทยของเรา นะครับตอนนี้ผมหามาได้อยู่ 7 ก้อนนะครับ ไล่ดูตั้งแต่ ก้อนบนสุดตัวนี้นะครับ Product by Carborundum นะครับแล้วก็โลโก้ก็ใช้หัวคนป่า ก้อนนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับดูอีกด้านหนึ่ง อันนี้จะเป็นด้านละเอียดอันนี้จะเป็นด้านหยาบนะครับ ปั๊มด้วยหมึกสีดำ อันนี้เทสแล้วนะครับก็พอใช้ได้นะครับราคาก้อนละ65 บาท นะครับก้อนนี้ พอใช้ได้นะครับก็ลับมีดได้คมอยู่เหมือนกัน ข้อดีของก้อนนี้ก็คือราคาถูกนะครับราคาถูกแล้วก็ได้หินหน้ากว้างนะครับ3 นิ้วกว้าง3 นิ้ว ก้อนที่2นะครับProduct by SL Carborundum นะครับ โลโก้ก็จะเป็นทหารถือดาบกับโล่นะครับ ดูก้อนหินนะครับ ก็ผลิตจากซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับ บนก้อนหินก็จะมีโลโก้ของ ทหารถือดาบนะครับอยู่ที่ปั๊มเป็นหมึกสีดำอยู่ที่ก้อนหินอันนี้ด้านละเอียดนะครับแล้วก็จะมีด้านหยาบ นะครับ ดูด้วยตาเปล่าก็จะคล้ายๆกับหินลับมีดกากเพชรทั่วๆไปนะครับ ก้อนนี้ ราคา69 บาทนะครับที่ซื้อมา เทสแล้วก็ใช้ได้นะครับใกล้เคียงกับหินกากเพชรทั่วไปนะครับ ก้อนนี้นะครับ ก้อนที่หน้าตาจะคล้ายๆกับก้อน3 นิ้วนะครับ หน้าตาของกล่องนะครับแต่ว่าโลโก้จะต่างกัน มาก้อนที่3นะครับก้อนนี้จะเป็นคาร์โบรันดัมไลท์นะครับเป็นของบริษัทยิปแอนซอยนะครับ บริษัทยิปแอนซอย ยิปอินซอยและยักษ์นะครับ ยิปอินซอยและ ยักษ์ ก้อนนี้นะครับราคา90 บาท ราคา90 บาท อันนี้ ก็ ไม่แน่ใจว่าแท้หรือไม่แท้นะครับบางคนก็บอกว่าเป็นของ คนป่าแท้แต่เป็นรุ่นไลท์นะครับ ด้านหลังก็คือด้านหยาบนะครับก็จะปั๊ม เป็นรอยลึกลงไปในก้อนหินนะครับคาร์โบรันดัม มีโลโก้ ยิบอินซอยและยักษ์อยู่นะครับโลโก้คนป่านะครับแล้วก็มีชื่อบริษัทตัวแทนจำหน่าย ต่อมานะครับ ต่อมาก้อนนี้นะครับก้อนนี้ก็ราคา230 บาทนะครับที่ซื้อมาแพงกว่าเพื่อนในบรรดา ที่ผมวางอยู่ในตอนนี้นะครับ ร้านบอกว่าเป็นของแท้นะครับดู ก้อนก็จะคือก้อนนี้นะครับ ก็จะ บริจาคซิลิคอนคาร์ไบด์เหมือนกับก้อนอื่นๆด้านละเอียดนะครับ แล้วก็ด้านหยาบ ด้านหยาบก็จะมีปั๊มโลโก้นะครับ คาร์โบรันดัม แล้วก็หัวคนป่าอยู่แบบนี้นะครับ ร้านบอกว่าของแท้ตอนนี้แพงกว่าเพื่อนนะครับก็อาจจะแท้ เป็นของบริษัทยิป อินซอย และแยกเหมือนกันกับ คือ2ก้อนนี้นะครับ เป็นของ บริษัทตัวแทนผลิตเดียวตัวแทนผู้ผลิตเดียวกันนะครับก็คือบริษัท นี่ครับตัวนี้ บริษัท ยิปอินซอยและแยกจำกัดนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย นะครับสองก้อนนี้ นะครับจากบริษัทเดียวกันนะครับแต่ราคาคนละราคาตัวนี้จะเป็นรุ่นไลท์ตัวนี้จะเป็นรุ่นธรรมดาขนาด2นิ้ว ราคานะครับรุ่น ที่ ตัวนี้นะครับ ก็จะราคาแพงกว่าเพื่อน ในบรรดาที่ผมวางอยู่ตอนนี้นะครับ230 บาท ต่อมานะครับจะเป็นก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ก็จะมีหน้าตา เป็นแบบนี้นะครับ ข้างกล่องก็จะเป็นแบบเปิดโล่ง นะครับไม่มีที่แกะก้อนหินนะครับเวลาหินออกก็ดันออกได้เลย มาดูก้อนนะครับก้อนก็จะเป็นก้อนนี้คาร์โบรันดัมซิลิคอนคาร์ไบด์ นะครับ ก้อนนี้ ก็ทดสอบแล้วก็ใช้ได้คล้ายๆกับหินกากเพชรทั่วๆไปนะครับ คล้ายๆกับหินเพชรทั่วๆไป อันนี้ทดสอบเบื้องต้นนะครับแต่ยังไม่ได้ใช้ในระยะยาวว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก้อนนี้ราคา65 บาทนะครับ65 บาท ก็ถูกกว่าของยิปอินซอยยิปอินซอยนะครับ ยิปอินซอยและแยก มาก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ราคา24 บาท กล่องจะเหมือนกับก้อนราคา65 บาท มาดูก้อนลักษณะก้อนจะเป็นแบบนี้นะครับ ก้อนนี้ผลิตจากจีนนะครับ ก้อนเป็นแบบนี้ ก้อนนี้ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับว่า เป็น อัดดินเหนียวอัดแล้วก็มาทาสีเคลือบ สีข้างนอกนะครับ เวลาเราลับไปแล้วก็ปรับหน้าหินออกไปมันจะข้างในจะเป็นคล้ายๆกับดินเหนียวอยู่นะครับ อันนี้ในคลิปที่ผ่านมาผมเคยเทียบแล้วนะครับ แต่หน้าตาของกล่องนะครับจะคล้ายๆกันเลยสองกล่องนี้ สุดท้ายของ ที่วางอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือก้อนนี้ Red Carborundum นะครับ หัวคนป่าก็จะเอียงๆหน่อยตอนนี้นะครับหัวคนป่าสีแดง โลโก้ที่ก้อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับโลโก้ที่ก้อน เขาบอกว่าคนป่าดาว นะครับเป็นคนป่าดาว ก้อนนี้ก็ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำไม่ซื้อเพราะว่า ก้อนนี้มันจะผลิตมาไม่ได้สมประกอบนะครับเห็นไหมครับมันจะมีความโค้งของก้อนอยู่ ก้อนมันจะโค้งๆเห็นไหมครับ มันจะแอนๆโค้งๆนะครับ ก้อนนี้ ก็ดูเหมือนว่าจะเคลือบสีข้างนอกนะครับเวลาเรา ขัดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับจะเห็นคล้ายๆกับว่าสีมันถลอกออกแล้วก็ข้างในไม่รู้ว่าจะเป็น คล้ายๆกับก้อน คล้ายๆกับก้อนนี้หรือเปล่านะครับ สองก้อนนี้นะครับไม่แนะนำให้ซื้อราคาถูกนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ซื้อเพราะว่าอาจจะไม่คุ้มค่ากับราคาที่ถูกก็จริงนะครับ ก็คือ2ก้อนนี้ ส่วนอีก5ก้อนที่เหลือนะครับที่มีในวันนี้ ก็ ถ้าหากว่าท่าน อยากจะซื้อ ที่ค่อนข้างจะได้มาตรฐานนะครับก็ของ ยิปอินซอยและแยกนะครับแต่ราคาก็จะแพงหน่อยก็คือ2ก้อนนี้2ก้อนนี้นะครับ2ก้อนนี้2ก้อนนี้ กล่องก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ นี่ครับ2ก้อนนี้ ตัวไลท์จะ90 บาทตัวปกตินะครับ ตัวปกติก้อนนี้ก็จะก้อนละ200กว่าบาท230 240 250แล้วแต่ร้านนะครับเป็นแบบนี้ ตัวก้อนก็จะ ด้านหยาบจะมีรอยปั๊มลึกลงไปแบบนี้นะครับ สีก็จะออกเป็น เทาดำๆก้อนนี้ก็เช่นกัน ด้านหยาบจะมีปั๊มลึกลงไป ครับก้อนไหลนี่จะออกสี มนๆหน่อยนะครับด้านละเอียด ส่วนก้อน SL Carborundum นะครับผมทดสอบแล้วก็ใช้ได้นะครับก็ใกล้เคียงกับ ก้อนอื่นๆในบรรดา5ก้อนนี้นะครับในบรรดา5ก้อนนี้ ใกล้เคียงกัน ตัวนี้นะครับใกล้เคียง ก็ราคา65 บาทเอา69 บาทก้อนนี้69ทดสอบแล้วก็ใช้ได้อยู่นะครับก็โอเคอยู่ มากินเหล็กได้โอเค ส่วนก้อนนี้ข้อดีก็คือ หน้ากว้าง3 นิ้ว แต่เนื้อหินค่อนข้างแข็งแต่ข้อเสียของก้อนนี้นะครับ ข้อเสียนี่ การเลือกวัสดุในการผลิตนะครับ บางทีจะมีเม็ดหินแทรกเข้ามา ในเนื้อหินนะครับเราลับไปมันก็จะบางทีก็จะโดน หินที่ คล้ายๆกับว่าความละเอียดของหินมันต่างกันมันมีแทรกเข้ามาเป็นเม็ดๆอะไรประมาณนี้ครับที่เท่าที่ ลองใช้ดู แต่ก็รับได้นะครับรับได้คมอยู่ นะครับข้อดีก็คือราคาถูกนะครับราคาถูก แล้วก็ได้หน้าที่กว้างขึ้น3 นิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ แน่นอน2ก้อนนี้ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่ใช่ของแท้แน่นอน แต่อีก5ก้อนนี้นะครับก็ แท้ไม่แท้ไม่รู้นะครับแต่ก็ใช้งานได้ ใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่าน อาจจะเลือกซื้อนะครับ ก็ ถ้าท่านเลือกซื้อ ในบางทีตามท้องตลาดเราอาจจะเลือกยากหน่อยว่าเราจะได้รุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับเพราะว่าในบางร้านมันจะมีเฉพาะบางก้อนเท่านั้นมันอาจจะไม่มีครบทุกก้อนเหมือนแบบนี้เพราะฉะนั้นท่านมีก้อนไหนที่มีขายอยู่แถวๆใกล้บ้านท่านก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะครับ ผมว่าคุณภาพใกล้เคียงกัน5ก้อนนี้ แต่ถ้าจะซื้อในอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถให้เลือกได้หลากหลายนะครับทุกก้อนในที่นี้ผมก็ซื้อสั่งผ่านมาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน นะครับ แท้ไม่แท้ไม่รู้นะครับแต่ว่าใช้งานได้โอเค แต่ถ้าหากว่าจะให้ความมั่นใจนะครับว่าแท้หรือไม่แท้ก็ใช้ของ ตัวนี้ครับ ของบริษัท ยิปอินซอยและแจ็คนะครับ ยิปอินซอยและแจ็คสองก้อนนี้ เราก็จะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าโอเคน่าจะแท้นะครับแต่จะแท้หรือไม่แท้ไม่รู้ สองก้อนนี้นะครับสองก้อนนี้ ดูด้าน หยาบนะครับด้านหยาบก็จะเห็นว่า มีรอย ประทับปั๊มลงไปเป็นรอยลงไปในหินนะครับ สองก้อน อันนี้เป็นของตัวแทนจำหน่ายที่ชื่อว่า ยิบอินซอยระยัก นะครับ นอกนั้นก็ถ้าหากว่าท่านได้ก้อนไหนมาก็ใช้ได้พอๆกันนะก้อนนี้ก็ได้นะครับก็ทดสอบแล้วก็โอเคอยู่ หรือว่าก้อนนี้ก็โอเคก้อนนี้ก็พอใช้ได้นะครับ เพราะนั้นนะครับในคลิปนี้ ผมก็ไม่รู้ว่า หินลับมีดคนป่าแท้มันคือก้อนไหนนะครับแต่ที่ควรจะ เว้นไม่ควรซื้อนะครับก็2ก้อนนี้นะครับ คุณภาพต่ำมาก2ก้อนนี้ ส่วนอีก5ก้อนข้างบนนี้ก็ ใช้ได้นะครับก้อนใดก้อนหนึ่งเพราะว่าน่าจะพอใช้ได้อยู่ ครับในคลิปนี้ก็ให้ท่านได้ชมเพียงเท่านี้นะครับให้ท่านได้ดูว่า หินลับมีดที่เขาบอกว่าตราคนป่านั้น มันมีกล่องที่ต่างกันแบบไหนบ้างนะครับ สวัสดีครับ